สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ทีมงานของเรานะฮะ Home solar นะครับก็ได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่ จังหวัดชัยนาทเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ที่นาของพี่ต้อมครับที่นี่เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามที่นี่ตำบลอำเภออะไรเอ่ย
ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีครับ
ครับ
จังหวัดชัยนาทครับ
จังหวัดชัยนาทนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็นะฮะไว้ใจทีมงานนะฮะให้เข้ามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์
ครับ
เนาะขนาด5แรงม้า
ครับผม
สอบถามนิดนึงพี่ต้อมคิดยังไงฮะถึงติดโซลาร์เซลล์
ผมจะประหยัดค่าน้ำมันครับ
ครับ
เพราะว่าน้ำมันคราวหนึ่งเนี่ยมันประมาณ5-6 หมื่นเลยครับ
5-6 หมื่นพี่ต้อมทำกี่ไร่
รวมๆแล้วประมาณ100ได้ครับ
100ใช่ไหมฮะ
100หน่อยๆครับ
ขนาดมีของถึงนี่ยังหมด5-6 หมื่น
ใช่ครับ <chuckles>
นะฮะดูน้ำจากคลองเข้านาอีก
ใช่ครับ
นะฮะปกตินี่ใช้พวกเครื่องยนต์สูบเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้น้ำที่ออกนี่เป็นขนาด5แรงม้าอันนี้พี่ต้อมซื้อปั๊มมาเองเนาะ
ใช่ครับ
น้ำที่ออกตอนนี้เวลา3 โมงกว่าๆน้ำที่ออกนี่เป็นไงครับพอใจไหมฮะ
โอ้เยี่ยมครับ
เยี่ยมนะฮะ
เกินคาดครับ
นะครับอันนี้เราต่อท่อแล้วนะฮะเมื่อสักครู่ยังไม่ได้ต่อท่อนะฮะต่อท่อให้ดูนะครับดูมวลน้ำที่ออกมานะฮะเต็มปากท่อท่อขนาด3นิ้วนะครับ ก็หย่อนลงไปทั้งหมด5ท่อนนะ5ท่อน20เมตรนะฮะพี่แกซื้อท่อมา7ท่อนนะฮะก็เหลืออยู่ตรงนู้นท่อนกว่าๆนะฮะตรงนี้เราก็เทสระบบก่อนนะฮะหย่อนไปทั้งหมด5ท่อนตอนนี้3 โมงกว่าๆนะครับก็ได้น้ำออกมาเต็มปากท่อนะครับแดดอ่อนๆนะฮะเนื่องจากฟ้าเนี่ยมีเมฆมากนะฮะก็เหมือนฝนจะตกนะฮะแต่ก็ยังไม่ตกนะฮะไม่ได้น้ำเลยปีนี้แล้งนะพี่นะปีนี้
แรงมากครับแรงที่สุดเลยครับ
<laughs> นะครับโอเคฝากถึงคนที่สนใจหน่อยพี่นะฮะเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์
ก็ถ้าใครสนใจ อยากจะประหยัดต้นทุนเพื่อให้ได้กำไรมากขึ้นก็
ครับ การลดต้นทุนก็คือการเพิ่มผลกำไรนะพี่นะ
ลองครับ ใช่ครับ กำไรก็จะเพิ่มขึ้นเอง
อันนี้ระยะยาวนะพี่เนาะ
ครับผม
ลงทุนครั้งเดียว
ใช่ครับ
นะครับก็ฝากไว้นะฮะกับระบบโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราไปดูระบบกันนะฮะน้ำแบบนี้ระบบเป็นยังไงนะครับตรงนี้เดินท่อไม่ใช่เดินท่อเดินสายไฟมาค่อนข้างไกลหย่อนลงไปแล้ว20เมตรนะฮะแล้วก็เดินสายไฟมาจากตรงนู้นเลยนะฮะเดี๋ยวเราเดินตามไปดูทั้งหมด100
ครับ
145 เมตรนะฮะ รวมที่หย่อนลงไปในท่อด้วยก็145 เมตรแต่เดิมนะฮะแต่เดิมพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นห้างแบบนี้นะครับเป็นห้างแบบนี้เลยนะฮะใช้เป็น ในส่วนของไม้ยูคานะครับไม้ลำพวกนี้นะครับ ทำเป็น กระเพิงชั่วคราวไว้นะฮะก็ไว้เฝ้าเครื่องบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาตนะฮะทางพี่ต้อมให้รื้อออกนะฮะแล้วทำโครงขึ้นมาใหม่เลยนะครับตรงนั้นก็จะไว้เก็บเครื่องเก็บของนอนเฝ้าเครื่องเฝ้านาอะไรแบบนี้นะครับ ทางเราก็เลยต่อเติม นะฮะต่อเติมเพิ่มเติมให้นะฮะทางพี่ต้อมก็ มีความประสงค์ที่จะ ใส่ในส่วนของหลังคาเข้าไปด้วยนะครับทางทีมงานก็เลยใส่ให้นะฮะแต่ว่าทางพี่ต้อมก็จ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะฮะค่าอุปกรณ์นะฮะในส่วนของหลังคา นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะทั้งหมด100 กว่าเมตรนะฮะไกลนิดนึง นะครับ สายนี่เดินยาวเลยนะฮะจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิน100 เมตรนะฮะแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่มันไม่อำนวยนะฮะ แต่ก็โอเคอยู่นะฮะออกมาก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้3 โมงกว่าได้น้ำประมาณนี้นี่ถือว่าโอเคสวยๆเลย นะครับตรงนี้นะฮะจริงๆคลองเนี่ยเขามาถึงนะครับแต่ก็ยังต้องสูบเข้านากันอยู่นะครับก็ใช้ท่อนาคบ้างนะฮะใช้บ่อน้ำตื้นบ้างแต่ว่ามันก็จะมาแค่ช่วงนี้นะฮะช่วงหน้าฝนนะครับหน้าแล้งก็คลองเนี่ยคลองส่งน้ำนี่ก็ไม่มีน้ำนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เราติดตั้งไว้แล้วนะครับสำหรับ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ใช้แผงตัวนี้เป็น Half Cell เหมือนเดิมนะฮะ345 วัตต์เทียน่า ทั้งหมด18 แผ่นนะฮะ18 แผ่นโครงสร้างก็ เป็นเหล็กชุบซิงค์นะฮะกาวไนท์ นะครับ เป็นตอหม้อนะฮะติดตั้งเรียบร้อยตรงนี้นี่ฮะที่จะพิเศษหน่อยก็คือ ลูกค้า ต้องการใส่เมทัลชีตก่อนนะฮะใส่เมทัลชีตก่อน นะครับเพื่อที่จะกันฝนเนี่ย 100% นะด้านล่างนี้ก็จะเดี๋ยวอนาคตก็จะทำเป็นที่พักทำเป็นห้องเก็บของนะครับก็จะติดตั้งไว้มาตรฐานแล้วเราก็ ถึงจะเอาในส่วนของรางนะฮะหรือว่าเรียวเนี่ย นะไปจับยึดบนหลังคาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะมีช่องว่างระหว่างแผ่นนะครับ แผ่นกับ ตัวเมทัลชีตนี่ไม่ได้ติดกันนะฮะก็ฝนลอดได้มีอากาศถ่ายเทอากาศโฟได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เวลา3 โมงกว่าๆนะครับทำงานอยู่ที่ 40 เฮิรตซ์นะฮะเนื่องจากว่าเมฆค่อนข้างจะเยอะนะครับเมฆค่อนข้างจะเยอะ โวลต์ขนาดต่อโหลดก็ประมาณ600นะครับอันนี้ไฟออกมาแค่280 กว่าๆเท่านั้นนะฮะแต่น้ำออกนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับนะเต็มปากท่อนะฮะกินกระแสอยู่7 แอมป์กว่าๆนะครับปั๊มหมุนอยู่ที่ 2,400 รอบนะทำงานอยู่สัก 70% นะฮะโดยประมาณนะ 70-80% เท่านั้นเองนะครับระบบก็เหมือนเดิมนะครับกับตู้ของเราก็จะมีระบบในส่วนของสลับเรื่องของไฟฟ้ากับโซลาร์เซลล์นะฮะจะใช้เครื่องปั่นไฟหรือว่า ไฟฟ้าก็สลับได้นะครับมี surge protection มีเบรกเกอร์ DC นะฮะกันฟ้าแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยของเรานะฮะกับทีมงาน Home Solar เนี่ยจะต้องมี timer นะเพื่อตั้งเวลาเปิดปิดนะครับสามารถตั้งเวลาตามที่เราต้องการได้นะครับสั่งเปิดสั่งปิดเองไม่ต้องมาคอยปิดคอยเปิดนะฮะวิ่งรถไกลๆมาคอยเปิดคอยปิดระบบ นะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อทีมงานเราได้นะครับกับทีมงาน Home Solar นะครับฝากเบอร์โทรกันไว้นะครับกับทีมงานนี้เลยนะฮะติดต่อโทรเข้ามาปรึกษากันไว้ก่อนนะฮะท่านที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์ 081-596-8826 นะครับกับทีมงาน Home Solar ก็ติดต่อช่างเอกได้เลย นะครับขอบคุณมากครับผม
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I?